ครับพี่น้องแฟนหมอลองหมอลำรัตนศิลป์อินตาไทยราช เอ่อมื้อนี้ โอกาสดีนะครับผม เอ่อไปเยี่ยมยามน้องๆคอสตูมเอ่อน้องลันตุงน้องบอลลูน เอ่อผมทั้งน้องปลายฟ้าเฮียแม่นเอ่อหรือน้องแม่นนะครับผมทีมงาน เอ่อน้องมอสติ ที่เฮ็ดเกี่ยวกับพวกประดิษฐ์ประดอยตกแต่ง หัวหางขอกหางเครื่องแล้วก็ เอ่อสร้างสรรค์วงนำกันนี่ล่ะพี่น้องโอ้ยหนัก หนักหนักบ่แม่นหนักของฝากเด้พี่น้องหนักกุญแจ <laughs> พวงกุญแจนะครับเอ่อตามมาครับอันนี้ก็คือเบื้องหลังนะครับผมการสร้างสรรค์บ่อยู่กับที่นะครับ มาสองมื้อแล้ว เอ่อน้องๆเพิ่นกลับบ้าน <laughs> บ่พ้อนะครับมื้อนี้ได้ยินว่ามาแล้วก็เลย เอ่อไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้องคนดังเนาะครับนำหาสองมื้อแล้ว <laughs> มาหลังบ้านบ่พอนะครับเพิ่นกลับบ้านไปยามบ้านพี่น้องเดี๋ยวผมก็มาว่าน้องบอลลูนน้องลั่น
จ้า
ยาชูกำลังนะครับเออ
โอ้ขอบคุณ
กาแฟกาแฟดำเออเพิ่นว่ากินได้กาแฟดำกับกับนมมานะนมข้น <laughs> เออ ฝากช่องลูกๆรัตนศิลป์อินตาไทยราชบ่ว่าเป็นช่องหนึ่งสุรชาติเยียบทิติมาใหญ่สุริยาน้องบอลลูนน้องลั่นตุงแล้วก็พระเอกในทีมงานเด้อพี่น้องสุผู้สุคนน่ะแรงเชียร์แรงใจอยู่กับพี่น้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แต่ละช่องแต่ละช่อง อ่าลูกๆรัตนศิลป์ทุกๆคนเด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับ อ่านี่ก็คือเบื้องหลังความเป็นอยู่ ของคอสตูม บอลลูนลันตุงนะครับครับอ้าวมาว่าเตียงหลาบอลลูน
ค่ะพี่ชาติ
สวัสดีครับ
พอบางเที่ยง
พี่
มาหอกับเหตุงานเลยค่ะ
โอ้โห
อย่ามันบ่แล้วพี่น้อง
นี่ละพี่น้องมาสองมือแล้วหัวกระพอ <laughs> เพิ่นลอยเมียบ้านนะครับ ในจักหัวละลานี่อันนี้ทีมนี่จักที่จักหัว
ไป อันนี้ทีมที่สามแล้วค่ะแต่ว่าเป็นเป็นเพลงเต้นนะจ๊ะบอเป็นเพลงโชว์เพราะเพลงโชว์เราเพิ่งจะวางคอนเซ็ปต์
ที่ ครับ
ยังยังไม่เสร็จค่ะอันนี้เป็นเพลงเต้นทั่วไปเป็นเพลงลูกวง
ป้าดอันนี้ขนาดเพลงลูกวงนะครับพี่น้อง
อันนี้เหลืออีกแค่สิบหัวก็จะเสร็จแล้วเหลือแค่ตกแต่งรายละเอียดจ้ะ
ครับนี่ล่ะฝากกำลังใจเด้อพี่น้องอยากทั้งเพิ่นกันกำลังติดอยู่พอดีอ่านี่น้องลันตุงบ่หันน้องบอลลูนนะครับมาดามบอลัลูน
นี่กี่โคนสวัสดีคร บ มาหอดกับว่าได้พักพี่ชาติเอ้ยยันงานบนแล้วครับ
หัวแต่ได้พัก ท่านกินข้าวเที่ยงไปล่ะ
กินแล้วครับผม
ลืมมาของอะไร
ดี ปะทะกัน <laughs> เอาเลยพี่น้อง ขอบคุณทุกแรงใจเด้อพี่น้องครับผมไปครับ
เอาจบไป
ลืมมาจากของไลฟ์สดกัน คนดังแรกของของไลฟ์สดเพลงโชว์ขอเพลงเต้นของคนเดียวบอลลูนจ้าโชว์เที่ยง
ดังเลยดังเลย